โอเค สวัสดีครับ Touring Maker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition ที วี Show ขอส่งผลงานล้ำๆ ล่าสุดไปอีกหนึ่งลำ คิววันนี้เป็นคิวของเจ้านกน้อย ไม่ใช่นกน้อยอะนก เรียกว่าเป็นนกเกือบใหญ่ก็แล้วกันนะครับ เจ้านก อ่า ขี้โมโห Angry นี่ Angry Bird Ducati Multistrada เก้าห้าศูนย์ ตัวนี้เป็น วี สอง สีเทาลัมโบ เท่ๆ แบบนี้เลย อ้าว เจ้า Ducati คันนี้นะครับ เรียกว่าต้องการออก touring แบบเต็มระบบ กล่องข้างติดตั้งไปแล้ว แหม น่าเสียดายวันนี้ลูกค้าไม่ได้เอากล่องข้างมาด้วย ไม่งั้นจะได้เห็นนะครับ กล่องข้างลูกค้าลูกค้าเลือกใช้เป็น จี วี อิตาลี วี สามสิบเจ็ด รุ่นใหม่ล่าสุด นี่ครับ rack ข้างที่เราทำให้หล่อๆแบบนี้เลย rack ข้างของ จี วี วี สามสิบเจ็ด เป็นกระเป๋าเป็นกล่องข้างแบบเปิดข้างนะครับ จะเป็นทรงเว้าแบบนี้ นี่ฮะ จะเป็นทรงเว้า กรณีที่เราขี่โดยไม่มีกล่องข้างเนี่ยนะครับ จะไม่ถือว่า rack ข้างเนี่ยเป็นอุปสรรคในยามเดินทางในเมืองเลย แบบนี้ครับ อ่า rack ข้างตัวนี้จะใช้กับปี๊บอลูมิเนียมยี่ห้ออื่น หรือกล่องยี่ห้อไหนไม่ได้เลยนะ ต้อง จี วี อย่างอย่างเดียวเลยนะครับ เป็น rack ข้างเราเรียกว่า rack ข้างหลังเว้านั้นไปนะ อ่า ก่อนเราจะไปดูพระเอกเรามาดูที่ตัว accessory กันก่อนนะครับ คันนี้ติดบาร์หลังชิลเรียบร้อย แบบนี้ครับ เป็นของตรงรุ่น วี สอง นะครับ เมื่อติดบาร์หลังชิลแล้วสามารถที่จะติดตั้งอุปกรณ์ ไม่ว่าจะเป็น จี พี เอส หรือโทรศัพท์มือถือได้ พี่ต้องพี่ต้องนะครับ ตัวนี้นะครับลูกค้าเลือกใช้เป็นชุดยึดโทรศัพท์ Peak Design นะครับปึ๊บ อ่า Peak Design จะเป็นชุดยึดโทรศัพท์แบบพรีเมียมท็อปสุดของตารางชั่วโมงนี้เลยนะครับ วัสดุของเขาจะเป็นอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี สวยๆ กริบกริบแบบนี้นี่นะครับ ติดตั้งตรง center จะหันลงปรับองศาปรับได้เยอะนะครับ จะก้มจะเงยสามารถปรับได้นะครับ ตัว Peak Design จะมาแบบเรียบหรูแบบนี้ ตัว body ของเขาจะเป็นแม่เหล็กนะครับ แล้วก็มีวงแหวนตัวนี้เป็นชุดล็อกนะฮะ slim lock ตัวนี้ที่ Peak Design เขาเรียกนะครับ ตัว slim lock ตัวนี้กับวงแหวนแม่เหล็กนะครับ จะทำหน้าที่ล็อกโทรศัพท์ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวอย่างนะ เอาโทรศัพท์มือถือมาครับ แบบหลังเรียบแล้วก็แปะชิ้นนี้เราเรียกว่า Universal Adapter นะครับ แปะ Universal Adapter กับโทรศัพท์แบบหลังเรียบได้ทุกรุ่นนะครับ แปะแบบนี้นะครับ ตัว Universal Adapter เนี่ยเขาจะมาพร้อมกับวงแหวน Circonite นี่ที่ตัว Peak Design เขาเรียกนะ ตัวนี้จะถือว่าแข็งแรงมากวัสดุเป็นอลูมิเนียมเกรดพรีเมียมนะครับ เมื่อติดตั้ง วางแบบนี้เลย อ่าใครดูไม่ทันใช่ไหมแบบนี้ปุ๊บ นะครับจะนอนแนวแนวตั้งก็ได้ นะครับหรือจะวางแนวนอนก็ได้ แบบนี้เลยครับดึงไม่ออกถ้าเราไม่กดปุ่มปุ่มด้านข้าง จับซ้ายหรือขวาก็ได้ครับนี่ฮะกดข้างใดข้างหนึ่งถือว่าเทพแล้วจบมากๆตัวนี้เนี่ยส่วนตัวผมนะชอบที่ว่าเวลาผมเอาโทรศัพท์มือถือแล้วขี่ไปแล้ว ตัวโทรศัพท์เนี่ยมันอยู่ในกระเป๋า แล้วเราลืมนะครับเราสามารถที่จะดึงโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วโยนใส่เข้าไปเลยเลยแบบนี้แล้วก็ขี่ได้เลยไม่ต้องจอดรถ อ่านะครับตัว Peak Design จริงๆแล้วเนี่ยเขามีอ่าเคสนะครับจะเป็นเคสเฉพาะรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็น Samsung หรือ iPhone ส่วนใหญ่จะมี iPhone เยอะเกือบทุกรุ่นเลยสั่งได้นะครับตัวเคสก็เป็นเคสแบบพรีเมียมถ้าใครติดตามสินค้าของ Peak Design อยู่จะเข้าใจว่าเขาผลิตตัว gadget ของกล้องระดับพรีเมียม top นะครับตัวท็อปเลยนะครับให้ gadget เกี่ยวกับสายกล้องนะครับเยอะเลยทีเดียวอ่ะ ชุดยึดโทรศัพท์ตัวนี้แนะนำตรงนี้ถัดมาครับตัวเป็นชิลหน้านะครับชิลหน้าตัวนี้เป็นชิลหน้า อุอีก นี่ ตัวนี้เป็นทรง touring สีแบบนี้เราเรียกว่าสี smoke นะครับสี smoke ก็จะมีสีใส smoke แล้วก็ dark ไปเลยคือดำไปเลยนะครับดำถ้าอยู่ในเมืองไทยไม่ค่อยแนะนำนะเพราะว่ามันจะมองถนนยาก นี่ผมใส่ผมสูงผมร้อยหกสิบแปดนะครับก็นั่งแล้วก็จะประมาณนี้สามารถที่จะมองทะลุชีได้ แบบนี้เลยในขณะเดียวกันถ้าเราต้องการมองถนนเราก็ยังเห็นพื้นที่อยู่เพราะมันเป็นสี smoke นี่ครับ อ่า ถัดมาอ่าไปด้านนี้ ชุดไฟคันนี้นะครับลูกค้าติดตั้ง crash bar crash bar ก่อน crash bar ลูกค้าติดตั้งมาแล้วนะครับจากศูนย์นะครับเป็น crash bar ของ Touratech ตรงรุ่น นี่ฮะตรงรุ่นเขาเลยทรงก็จะเป็นตรงนี้นะครับติดตั้ง crash bar แล้วก็จะมีพื้นที่ในการจับ spotlight นะครับลูกค้าเลือกใช้ไฟของอ่า Denali นะครับพร้อมกับตัวอ่า switch control นี่ฮะ ตัว switch control ตัวนี้เราเรียกว่า switch DialDim นะครับ switch DialDim ทำหน้าที่ control ชุดไฟของ Denali สามารถที่จะ control ได้สอง สอง สองเซตด้วยกัน นะสองเซตด้วยกันในหนึ่ง switch นะครับอ่ะเดี๋ยวเราดูฟังก์ชันของไฟกันนิดนึง
กดปุ่มล็อกครับ
เออกดยัง
กดแรงๆครับ
กดแรงๆนะทำความรุนแรงโอเคมาละ เออแป๊บนะสตาร์ทเครื่องก่อน โอเค อ่าปิดไฟก่อนนะครับเวลาทำงานของพิกอ่าตัวสวิตช์ DialDim นะครับ กดหนึ่งครั้ง ครั้งแรก ครั้งแรกตัวนี้เนี่ยจะ control ชุดไฟชุด เราเรียกว่าชุดที่หนึ่งก็แล้วกัน ชุดไฟชุดที่หนึ่งเป็นสีน้ำเงินนี่ฮะ เซตที่หนึ่งตัวนี้นะครับจะเป็น Denali ดี สี่ นะครับ Denali ดี สี่ จะให้อ่าฟิลเตอร์แสงเหลืองตัวนี้ต้องซื้อเพิ่มนะครับเป็น option เสริมนะครับ ใส่ฟิลเตอร์แสงเหลืองให้เรียบร้อยแล้ว นี่ครับ สามารถที่จะปรับความสว่าง นะครับ ผมหมุนจาก DialDim ปุ๊บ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  ดับ ห้า นะ แล้วก็จนร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปรับความสว่างเข้มสว่างได้นะครับ อ่าผม control ชุดที่สองผมปิดตัวนี้ก่อน อ่า ชุดที่สองนะครับเป็น Denali ดี สาม นะครับ เป็นทรงกลม body เป็นทรงกลม ตัว Denali ดี สาม เองก็ control จากชุดไฟชุดสวิตช์เดียวกัน ได้ เปิดทั้งหมด นะครับ อ่า เริ่ม option ต่อมาคือ option ไฟเลี้ยวนะครับ ตัว Denali เนี่ยให้ความใส่ใจเรื่องของอาชุดไฟความปลอดภัยในการเดินทางนะครับ เมื่อเราเปิดฝั่งไฟเลี้ยวฝั่งฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ฝั่งนั้นๆนะครับสปอตไลท์หนึ่งดวงจะดับ และอีกหนึ่งดวงจะกระพริบตามจังหวะของไฟเลี้ยวอ่านะครับ ในขณะที่เราทำทางข้ามนะครับ จะเห็นว่าสปอตไลท์ดับแล้วนะครับ แล้วก็ฝั่งขวาก็จะทำหน้าที่เป็นไฟเลี้ยวให้เหมือนกัน เริ่ม นี่ครับ อ่า แตร
ใช่
อันนี้ใช้เปียร์
เปียร์
โอเคว่า ใช้อยู่ไหนเปล่า ใช้อยู่ไหน
ข้างล่างครับ อยู่มุมล่างสุดเลย
เนี่ยข้างล่างเนี่ย
ใช่ครับ
one two three เดี๋ยว แป๊บนึง
เจอไหมครับ
โอเคนี่เปิดไฟ one two three แตรตัวนี้เป็นแตรเปียเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทุกครั้งที่เรากดแตรนะครับ ได้จังหวะของเขาตัวไฟเขาจะแฟลชให้ด้วย นี่เลยก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่มากับสวิตช์ DialDim ลองดูสวิตช์ใกล้ๆนิดนึง นะครับ เป็นฟังก์ชันที่มากับสวิตช์ตัวนี้ นะครับ DialDim นี่ครับผมจะหรี่ นะครับ สามารถหรี่อ่าหรี่แสงได้ตั้งแต่ศูนย์ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ control ทีละชุดนะครับ อ่าตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานเลยทีเดียว ปึ๊บ อ่าสำหรับคันนี้เราใส่ฟิวส์ฮับให้ด้วยนะครับ แล้วก็ฟิวส์ฮับเราซ่อนเก็บงานให้เรียบร้อย เข้าส่งเข้าสายอย่างดี ตัวแตรเราซ่อนให้อยู่ในชุดสีนะครับ ติดตั้งให้อย่างมาตรฐานเลยทีเดียว สนนราคานะครับ ชุดนี้ทั้งเซ็ตนะครับ ก็จะมี ชุดไฟ Denali ดี สาม นะครับ ดี สี่ พร้อมฟิลเตอร์ตัวสวิตช์ดาวดีนะครับ ชิวหน้าบาร์หลังชิวรวมไปถึง ชุดล็อกโทรศัพท์ Peak Design นะครับ เดี๋ยวใส่ราคาไว้ให้ใต้โพสต์นี้เหมือนเดิมเลย เพื่อสามารถเข้าไปดูในคลิปนี้นะครับ แล้วกดดูรายละเอียดจากโพสต์นี้ได้เลย จะใส่ติดราคาสินค้าแต่ละชิ้นไว้ให้ แล้วก็รวมเป็นเซ็ตให้ด้วยนะครับ ขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเรา ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชม เดี๋ยวมีอะไรเราอัปเดตกันอีกที วันนี้ต้องไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ